ทีนี้มาดูเรื่องของโซเชียลมีเดียที่เขามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนในยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างมากนะคะ
ครับ
หลายคนก็สนุกสนานกับการโพสต์กับการแชร์ข้อมูลต่างๆ ข่าวสารที่นำออกไปนั้น บางครั้งก็สร้างความเสื่อมเสีย สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทางตำรวจปอท.จึงต้องมาบอกถึงพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนติดคุกได้ค่ะ พันตำรวจเอกสมพรแดงดี รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ก็มาเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์โพสต์ต้องคิดคลิกเสี่ยงคุกคลิกเสี่ยงคุกค่ะ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ท่านบอกว่าในฐานะผู้รับผิดชอบ และดูแลการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ ก็ต้องเข้มงวดเกี่ยวกับการดูแลการกระทำความผิดกฎหมายบนโลกออนไลน์ หลังจากที่มีผู้คนจำนวนมากกระทำความผิดเพิ่มขึ้น ก็เร่งประชาสัมพันธ์ข้อมูลกฎหมายแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ เพราะตอนนี้หมดเวลาอ้างวลีฮิต รู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้ก็เลยทำลงไปนะคะ ซึ่งหลังจากนี้หากพบการกระทำความผิด เจ้าหน้าที่จะจับปรับแน่ๆนะคะ ผู้กระทำความผิดต้องติดคุกแน่ๆ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนต้องรณรงค์ให้ความรู้ 2 ประเด็นหลักก็คือ 1 ให้ประชาชนเข้าใจกฎหมายในการใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย และ 2 ให้ประชาชนนั้นรู้เท่าทันกลอุบายต่างๆ เพื่อสามารถป้องกันตนเองและไม่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต่อไปค่ะหลังจากนี้ก็จะดำเนินการจับกุมคนที่กระทำความผิดในข้อหาดังกล่าวอย่างจริงจัง เพราะหมดเวลาอ้างข้อกฎหมายที่บอกว่าไม่รู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องรู้กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายหมิ่นประมาท เพราะว่าที่ผ่านมามีคนเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีเป็นจำนวนมากค่ะ ด้วยเหตุนี้ปอท.จึงรวบรวม 10 พฤติกรรมที่ทำให้ประชาชนมักกระทำความผิด พร้อมโทษที่จะได้รับนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ไปคอมเมนต์หรือว่าแชร์ข้อความต่างๆ เพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถที่จะถือเป็นความผิดได้นะคะ 10 พฤติกรรมเสี่ยงมีอะไรบ้าง 1. อัปโหลดรูปลามกอนาจารค่ะ ข้อ 2 คือตั้งตัวเป็นเจ้ากรมข่าวลือ 3 คือใช้ความสามารถในทางที่ผิด คือตัดต่อภาพเป็นไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอแล้วนำมาเผยแพร่เนี่ยค่ะ แต่ว่าทำให้บุคคลในภาพนั้นเกิดความเสียหายก็ผิดเหมือนกัน 4 คือแอบเซฟขโมยข้อมูลของบุคคลอื่น เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ถ้าหากพบจะดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ รวมทั้งความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์และพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ข้อ 5 คือใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่น โดยการใช้เทคโนโลยี 6. ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยการแอบเอา ID หรือ Password ผู้อื่นไปใช้ 7. การแก้ไขหรือลบไฟล์งานของบุคคลอื่นทำให้เกิดความเสียหาย 8. การส่งอีเมลลูกโซ่ 9. การตั้งสำนักข่าวเป็นของตัวเอง อย่างเช่นใน LINE ใน Facebook หรือว่า Twitter AR เป็นต้องกดแชร์ โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าเท็จจริงประการใดแล้วแชร์เนี่ยนะคะก็ผิดค่ะ และสุดท้ายคือการโพสต์ข้อความใด ๆ ที่เป็นการหมิ่นเบื้องสูง หรือทำเว็บไซต์หมิ่นสถาบัน มีผลกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะคะ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ได้ทางเว็บไซต์ www.tcsd.in.th นะคะ คุณบุ๋มปนัดดาค่ะ ถือได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของ แคมเปญนี้นะคะ ก็อยากจะฝากไปถึงประชาชนและบุคคลทั่วไปบอกว่าต่อไปเนี้ยจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะ เพราะว่ากฎหมายนี้บังคับใช้มาตั้ง 8 ปีแล้วค่ะ ตัวเองเนี่ยเคยโดนเอารูปไปตัดต่อเป็นภาพโป๊แล้วก็ไปโพสต์ไว้ทำให้ได้รับความเสียหายจนกระทั่งสืบหาตัวผู้กระทำความผิดได้ แต่ว่าคนที่ถูกจับเนี่ยบอกแต่เพียงว่าตัวเองเป็นแค่คนส่งต่อเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่คนส่งต่อก็มีความผิดเหมือนกันค่ะ